สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรากลับมาฮอดเรือนแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่เอ่อไปวัดงานให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮามาแล้ววัดมุงลวดมุงจีบนะคะ มุงจีบกันอยู่นะคะ กลับมาก็ต้องมากวาดหญ้าพี่น้องเอ้ยกวาดหญ้าข้างเรือนโดนๆจั่งสิได้มาหน้ามาบ้านเทื่อหนึ่ง กวาดหญ้าเนาะพี่น้อง โอ้ยหกหลาย ว่าสิมา มาเดือนละเทื่อ บ่แม่นเดือนละเทื่อแหม สามเดือนแล้วบ่ได้มา มื้อนี้ก็ดีใจหลายนะพี่น้อง ได้ไปพ้อน้องอุ๋งอิ๋ง อยู่บ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ เจแอนหายไปหลายมื้อก็ขอโทษเด้อเพราะว่า ติดภารกิจงานขาวดำนะคะ คือ น้าเจแอนเพิ่นเสียชีวิตกะทันหันเนาะค่ะเนาะคนที่เจแอนเลี้ยงเขาที่อยู่โรงงาน คนที่เฝ้าโรงงานให้เจแอนเองนะคะ เบิ่งพี่น้องหกหก ไปเบิ่งสวนกระเจียวบ่ สิพาไปเบิ่งสวนกระเจียวนะคะ คุณพ่อได้ปลูกไว้คุณพ่อก็เสียลงไปแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนกระเจียวเด้อพี่น้องมา เบิ่งสวนกระเจียวเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอาออกอีกแม่นบ่นี่ บรรยากาศ <coughs> ดีหลายพี่น้องฝนกำลังสิตก มาเดี๋ยวจะพาชม สวนดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวที่คุณพ่อปลูกไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นมาตัดอันนี้ก็ตัดบ่เบิดเด้ อันนี้ก็คือที่อีกผืนหนึ่งนะคะ อันนี้พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบ้านเรานะคะ อันนี้ ปลูกเองนะพี่น้อง งามงาม ก็สิหา อันนี้ได้ต้องมาพีเบิ่งเด้ พีเบิ่งเด้สิหาให้เบิ่งว่ามันพีได้อยู่บ่นี่ สวนกระเจียวนี่ มันมันแก่เบิดแล้วบ่ ก็สิหาได้แต่ละดอกแต่ละดอก นี่ดิ มาเบิ่งเด้อจ้ะ <coughs> นี่ค่ะ ข้าวกระถอน นี่ ดอกกระเจียว นะคะ โอ้ย ถอนบ่เป็นเด้ อันนี้มันหลายอยู่เด้พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เพราะว่าแอนก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ อันนี้ ดอกกระเจียวเคยกินบ่ กินง่ายๆเด้ อืม หวาน ดอกกระเจียวนี่หวานมาก ใครอยากได้พันธุ์บอกเลยเลย พิกัดที่อุบลนะคะ มาเอาได้เลยค่ะ แจกฟรีค่ะ แจกเลย มันเปิดเอาเด้ เปิดเอาก็สิได้ บ่น้ำดอกกระเจียวจะเป็นหายาก กินง่ายหายากก็สิเปิดได้โอ้ย แต่บ่ได้รดน้ำเด้อ กินง่ายบ่อย่างขนาด ถ้ามันหลายก็สิไปฝากอีน้องอีหลาอีหลาหน่อยอยู่ มันบ่มีพี่น้อง อึดยากหลาย มื้อนี้ไปหาพ่อเอกแม่น้อยก็โอ้ยอบอุ่นหลายเพราะเป็นตาลีโตนแฮงพี่ๆน้อง พ่อๆแม่ๆแล้วเป็นตาลีโตนลีโตน ข้อยก็ไปนั่งเล่นอยู่หั้นแหล้ว วัดงานแล้วก็ไปนั่งเล่น กลางเดือนเด้อพี่น้อง ประมาณบุญข้าวสากเดือนสิบ เจแอนก็จะได้มาติดให้น้อง จะมาติดมุ้งจีบให้น้องนะคะ เจแอนเป็นคนพูดจริงทำจริง ขนาดไม่ถึงตามที่สัญญาณ เราก็ไปเลยถึงบ้านเลยบุกถึงบ้าน ไปแบบเงียบแบบไม่ส่งสัญญาณเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวถึงเวลาเป็นหนึ่งข่าวหนึ่งยังแล้ว แม่แล้วก็บอกให้เป็นหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำแล้ว เดี๋ยวฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามมุงจีบ เจ แอน เจ โอ Official ด้วยเด้อพ่อพ่อแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนะ เพราะว่าเล่นกับท่านได้เป็นบันไดดอกไลฟ์สดกับท่านได้เป็นพี่น้องมื้อนี้พ่อเอกแล้วก็สอนให้แอนเนาะขอบคุณนะคะ